That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันว่าทำไมโรงเรียนสอนสุนัข PetOasis นะครับจึงอยากให้เจ้าของสุนัขมีส่วนร่วมในการเรียนของสุนัขนะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ เรามาดูน้องหมาชื่อซูโม่นะครับพันธุ์ปอมเมอเรเนียนกับน้องปันปันนะครับคำสั่งพื้นฐานครับนั่งคอยและเรียกมาหานะครับ
ซูโม่คอย ให้คอย
เดี๋ยวลองดูน้องปันปันกับซูโม่นะครับ
ซูโม่
มานะครับแต่มาไม่ถึงนะครับ
คอย
เรามาดูอีกเทคหนึ่งนะครับ
คอย
คำสั่งเดิมครับนั่งคอยและเรียกมาหาครับ
คอย ซูโม่คอยให้นั่ง
น้องปันปันยังไม่ทันเรียกนะครับซูโม่ก็วิ่งมาก่อนนะครับ
ให้นั่ง
โม
เรามาดูน้องเกดบ้างนะครับกับน้องหมาซูโม่ซูโม่ตัวเดิมนะครับ
คอย
คำสั่งเดิมครับนั่งคอยแล้วเรียกมาหาครับ
คอย สโมคอย ไม่
น้องเกดสั่งอะไรแทบไม่ได้เลยครับคราวนี้มาดูตาผมบ้างนะครับ นั่งคอยแล้วเรียกมาหาเหมือนเดิมครับ จะเห็นนะครับว่าน้องซูโม่เนี่ยตรงเข้ามาหาผมเลยนะครับ จะเห็นนะครับว่าความสัมพันธ์นะครับกับน้องหมาที่เรียนรู้แล้วเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นคือเจ้าถ้าเจ้าของนะครับมาเยี่ยมอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งครั้งเนี่ย ทางผมนะครับจะได้ให้เจ้าของนะครับลองใช้คำสั่งต่างๆดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาเรียนโรงเรียน PetOasis แล้ว น้องหมากลับไปที่บ้านของท่านนะครับต้องควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
Good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it. Woo. That.